ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับจะพามาชมระบบน้ำ ที่ ให้อยู่ที่สวนนี้นะครับแล้ว ได้ผลดีนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ พี่ ทุเรียนตรงนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีนิดๆนะครับ
ใช่ครับ
ครับพี่ตอนนี้เดือนมกราคมนะครับ
ครับ
มีการให้น้ำยังไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้เราให้น้ำอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีครับทุกวันนะครับเป็นหัวร้อยห้าสิบลิตรครับ
ครับ
อ่า
ท่านสังเกตดูนะครับ ขาวฟุ้งมาเลยแต่ผมถ่ายย้อนแสงนะครับเดี๋ยวขอเดินถอยหลังนะครับ ถ้าเดินถอยหลังยิ่งไม่เห็นเงาน้ำเลยพี่มันละเอียดมากเลย ครับหัวน้ำค่อนข้างฝอยมากเลยนะครับสังเกตดูนะครับ ความชื้นสัมผัสก็จะดีนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนหนามดำเสริมรากนะครับอันนี้พี่ปลูกมาเข้าเดือนที่สามใช่ไหมครับพี่หรือ
ใช่ครับอันดับนี้ปลูกเพิ่งปลูกทีหลังครับ
ครับ ตัวนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ตัวหนามดำนะครับผมมีความรู้สึกว่าเขาจะแข็งแรงกว่าพันธุ์อื่นนะครับมีการขึ้นง่ายกว่าปลูกขึ้นง่ายแม้ไม่ได้ทำสแลนนะครับแต่ต้องเป็นต้นพันธุ์ที่มีอายุเกินกว่าเจ็ดเดือนขึ้นไปนะครับถ้าเป็นต้นเล็ก ก็จะโตไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าแรกๆจะสู้แดดไม่ไหวนะครับ ตรงนี้นอกจากน้ำที่ให้สม่ำเสมอแล้วนะครับพี่ให้ปุ๋ยยังไงครับตรงนี้
อ่าตรงนี้ก็ ให้ปุ๋ยเคมีสลับอินทรีย์นะครับ อ่าส่วนทางใบนะครับก็จะมี อ่า แคลเซียมโบรอนช่วยครับ มีน้ำตาลมีสลายช่วยครับ
อืมระยะเวลาการให้ปุ๋ยทางดินนี่บ่อยไหมครับพี่
ทางดินนี่ให้ เดือนอ่า อ่าสลับกันครับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีครับ ทุกสิบห้าวัน ครับ
ถึงหนึ่งกำมือไหมครับต้นขนาดนี้
อ่าไม่ถึงไม่ถึง
ครับถ้าใครให้บ่อยนะครับ สรุปแล้วก็คือของพี่อยู่ที่เดือนละสองครั้ง
สองครั้ง
อินทรีย์หนึ่งครั้ง
เคมีหนึ่งครั้ง
เคมีหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ว่าให้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าระยะสิบห้าวันนี้ถือว่าถี่หน่อยนะครับ
ทำไม
ครับผม อันนี้ได้แต่งกิ่งไปบ้างยังครับพี่
ตรงนี้ อ่าแต่นี้แต่งกิ่งไปแล้วครับแต่งกิ่งช่วยครับ
ครับ
ก็คืออ่าเอากิ่งที่สางที่ไม่ค่อยสวยออกไปครับ เราถือว่ายังเก็บเอาไว้เยอะอยู่ครับ
ครับอันนี้เก็บไว้ผมว่ายังเกินด้วย
เกินครับเกินครับเยอะมาก
<laughs> ครับเอาไว้เลือกนะครับพี่
ครับ
ครับผม ครับการทำงานของสวนนี้นะครับแปลงที่เราวางระบบดีนะครับสังเกตดู เราจะใช้คนงานน้อยนะครับเนื่องจากว่าตัดหญ้าจะใช้
ใช้รถไถ
รถไถนะครับวิ่งได้ทั้งแนวตรงและแนวขวาง
ครับ
ส่วนบริเวณโคนต้นหน้านี้พี่ไม่ตัดใช่ไหมครับ
อ่าอืมวันนี้ใช้ตัดไปแล้วครับมีมันขึ้นมาแค่นี้แหละครับก็พึ่งฟาง
อ๋อครับผม
พึ่งฟางช่วย
ครับ เอาไว้รักษาความชื้นของ
ครับ
โคนต้นของรอบๆบริเวณต้นนะครับ ต้นตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่ผมไม่เห็นซันเบิร์นอีกแล้ว มีบ้างไหมครับพี่ซันเบิร์นแปลงนี้
ถ้าพันธุ์นี้มีไม่ไม่ค่อยมีครับมีน้อย
อืมพี่คิดว่า ปัจจัยอะไรครับพี่ที่ทำให้ทุเรียนไม่เกิด ใบไหม้แม้เป็นทุเรียนเล็กครับพี่
อ่าอย่างอย่างทุเรียนเล็กตัวนี้มันจะเป็นโลฮานะเป็นมินินะครับความชื้นเขาค่อนข้างดี ครับ
อืมเนี่ยสังเกตดูพี่ต้นเล็กที่ปลูกใหม่เนี่ยสองสามเดือนก็ไม่ไหม้
ครับ
ครับ
ก็เดิมเดิมทีเราเรากลัวไม่เนาะเราก็จะจะให้น้ำค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
แต่ทีนี้คือ ให้เยอะแล้วเว้นวันไอ้วันที่เว้นอ่ะมันไม่ น้ำได้กินอยู่แต่ว่าความชื้นในอากาศมันหายไป
อื
ก็เลยเปลี่ยนเป็นให้น้ำ
ม
น้อยแต่ว่าทุกวันแทน
ครับ
สำหรับแปลงนี้
ครับ ครับท่านใดที่ปลูกทุเรียนเล็กอยู่นะครับลอง จับใจความนะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้ดูนะครับว่าเราจะแก้ปัญหาของเราได้ไหมนะครับผม
เดิมเดิมทีเราเคยให้น้ำวันเว้นวันแล้วก็เปลี่ยนเป็นทุกวัน
ครับ ครับ
ครับ มาคุยกันเอ๊ะทุกวันน่าจะดีกว่าไหม
อืม ยาฆ่าแมลงพี่ฉีดเป็นตารางหรือว่าดูตามหน้างานครับ
อ่ายา ยาฆ่าแมลงครับก็คือดู อ่าเป็นเป็นค่อนข้างเป็นตารางเนาะที่นี่ครับ ผมจะใช้ไม่รอบหนึ่งไม่ต่ำกว่าไม่เกินสิบวันครับ ส่วนหนึ่งดูใบช่วยส่วนหนึ่งคือดูตามรอบที่เรา
อืม
อ่าจัดการเลยครับ อย่างน้อยชุดใบก็ต้องต้องได้ยาไว้สาม สามครั้ง
ครับหนึ่งชุดใบนะครับของใบแก่อยู่ประมาณห้าสิบวันนะครับพี่หนึ่งชุดห้าสิบถึงหกสิบวัน
ครับ
ได้ยาป้องกันแมลงนะครับสามชุดสามครั้ง
ไม่ไม่ต่ำกว่าสามชุดครับ
ครับผม
อันนี้ก็ ส่วน อาหารเสริมอาหารรองเนาะส่วนต้นเล็กก็ยังยังให้อยู่ไม่ขาดครับที่นี่
อืม ครับ พี่ใช้ผลิตภัณฑ์ ของใครเป็นพิเศษไหมหรือว่าใช้ยังยังกำลังหาแนวทางที่ลงตัวอยู่ครับ
ผลิตภัณฑ์ สำหรับตัวแปลงนี้เนาะมันจะมี มีมีสองสองอย่างก็คือของของป๋าแหวง
ครับ
ของอาจารย์โรจน์ครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้คือทั่วไปของ โลตัสของเทวัฒนา
ครับ
ที่เราใช้อยู่
ครับผม ครับโดยรวมนะครับก็ใช้ยังใช้รวมๆกันอยู่นะครับแต่ว่าผลที่ออกมาก็เป็นน่าพอใจนะครับ ส่วนการเลือกของทางสวนนะครับก็เพื่อที่จะหาแนวทางที่ ลดต้นทุนครับผม ฉีดอะไรก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าของใครจะต้นทุนต่ำกว่า
ใช่ครับ
เพื่อ ประหยัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การแข่งขันมัน ต้องลด ภาระของต้นทุนนะครับถึงจะสู้เขาได้นะครับเพราะว่าอะไรมันก็แพงไปหมดทุกอย่างช่วงนี้ แปลงนี้ได้มีการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักบ้างไหมครับพี่
เอ่อใส่ครับเหมือนกัน ก็เป็นปุ๋ยขี้ไก่ ครับ สามเดือนนี้ใส่มาแล้วหนึ่งครั้งครับก็คิดว่าปีนึงก็ไม่เกินสองครั้งครับ
ครับผม
คือตอนนี้คือเรื่องของความชื้นค่อนข้างต่ำเนาะแล้วก็เลยไม่ค่อยกลัวเชื้อราเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่ามีการป้องกันครับฉีดเชื้อราครับ ทุกรอบที่เรามีการพ่นครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีตัวเทอมโอมิเตอร์
อ๋อ
ช่วยว่า
มี
เป็นตัวตัดสินใจว่าจะให้น้ำได้หรือยังหรือว่าเอ๊ะเราให้มาถูกไหมแนวทางของเราครับ
ครับ อันนี้ต้องสอบถามพี่เลย ผมเองก็ไม่มีใช้นะครับไอตัวเนี้ยครับ เขาบอกว่ามันขาดตลาดจริงหรือเปล่าไม่รู้ หนึ่งอันเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
จริง อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ผมไม่ทราบราคาเนาะ
โอเค
ครับ
ครับ แล้วการใช้งานของมันนะครับ เขาดูยังไงครับพี่ ช่วยแนะนำหน่อย
เอ่อ ตัวนี้เรามีสองสองตัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวสามสิบเซน
ครับ
นะครับตัวนี้คือตัว เอ่อหกสิบเซน
ครับ
คือแสดงว่าน้ำที่ความชื้นหกสิบเซนเนี่ยยังมีน้ำอยู่เยอะครับแต่ตัวที่สามสิบเซนเราเนี่ยน้ำน้ำน้อยแล้วครับเพราะตอนนี้มันมาช่วงเย็นเลยเนาะ
อ๋อ ครับผม ปกติความชื้นมันควรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ที่ระดับสามสิบเซน
อ่า ถ้าถ้าเราให้ปกติก็มันจะขึ้นมาที่สีน้ำเงินเนี่ยครับ
สีน้ำเงิน
ใช่ครับ
ครับ คือปกติ
ช่วงเช้าก็ขึ้นมาที่สีน้ำเงินครับ
ครับ ส่วนอันนี้มันลึกมากความชื้นก็ยังเยอะอยู่
มันเล็ก ยังเยอะอยู่ครับ
ปกติ
ปกติ
อ๋อ ครับ แล้วถ้าน้ำเกินดูยังไงครับพี่
อ่าถ้าน้ำเกินก็คือ อ่าช่วงเย็นแล้วไอตัวสามสิบเซนซึ่งเป็นรากของทุเรียนอยู่แค่สามสิบเซนใช่ไหมครับ
ครับ
มันมี
ยัง ยังน้ำเงินอยู่
ยังน้ำเงินอยู่เลยแสดงว่า
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่แล้วคือเว้นเว้นได้นะ เว้นได้อีกวันหนึ่งครับ
อ๋อครับผมครับผม อันนี้เบื้องต้นคร่าวๆนะครับผมก็ไม่มีความรู้ตามนี้นะครับ
ใช่ครับ
พอดีมาเจอของพี่เขามีปักอยู่นะครับผม ผมเห็นมี
อีกอย่างหนึ่งก็คือดูสอดคล้องกับต้นด้วยเนาะลักษณะต้น
ครับผม ต้องสัมพันธ์กันเนาะ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวนี้ก็ มีเครื่องมือแบบต่างๆนะครับ มาให้เราได้เลือกใช้นะครับ ก็หามาใช้กันนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์ครับสำหรับเกษตรกร รุ่นใหม่ๆนะครับ
ก็ขาดตลาดครับตอนนี้ที่สวนจะซื้อมาเพิ่มอีก สามชุด ยังไม่ได้ใส่
อืม ครับพี่ผมดูแปลงเนี้ยถ้าเทียบกับอายุหนึ่งปีเศษๆความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมว่ามันเหมือนไม้มันตื้อๆนิดนึง พี่คิดว่าเราจะทำให้มันไวกว่านี้ได้ยังไงครับ
ตอนที่ผมมาสามเดือนที่แล้วมันต้นเล็กมาก
ครับ แย่กว่านี้ครับ อ่า ผมเห็นมันแย่กว่านี้ครับ พี่มาตอนนี้มันโตขึ้น
ตอนนี้ตอนนี้คือเราเริ่มเริ่มแต่งกิ่งช่วยครับ
ครับ
เริ่มแต่งกิ่งช่วยเริ่มจัดโปรแกรมน้ำดูความชื้นช่วยคุมฟางเพิ่ม
อืม เรียกง่ายๆว่าตอนนี้เราสร้างระบบรากขึ้นใหม่
ใช่ครับ
เพิ่มจำนวนราก ครับ นี่นะครับ ดูต้นนี้นะครับ เป็นทุเรียนมูซันคิงไม่น่าเชื่อว่าเป็นต้นละ เจ็ดสิบบาท แต่ปลูกมาปีครึ่ง
ครับ
ครับ อันนี้ถือว่าโตไม่ดีนะพี่นะ
ใช่ครับอันนี้คือเราปลูกแซมใหม่แล้วคือเราจะถอนทิ้งแล้วก็เอาต้นใหม่แทน
ครับผม ครับ อันนี้ต้นแซมนะครับ อันนี้ต้นแซมพันธุ์ของผมนะครับ
ต้นแซมครับ
จากสวน อันนี้คือ หนามดำของเรานะครับ นี่ครับ ปิดหญ้าคุมฟาง อันนี้ปลูกสามเดือนนะพี่ โตกว่า ครับแตกดีกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นนะถ้าต้นไหนสมบูรณ์มันก็โตดีนะครับ ตรงนี้อันนี้อันนี้เดี๋ยววันหน้าผมแนะนำนิดนึงนะพี่
ครับ
กรีดแผลนะครับขอให้เขาแกะออกอย่าให้กรีด
ครับ
อันนี้มัน ต้องรักษาครับอย่างนี้มันก็ กลัวมันโรคจะเข้า
ครับ
ค่ะแต่เราพันออกเอา นี่นะครับ ต้นนี้ก็โตเหมือนกันนะครับนี่ก็หนามดำครับ ผมว่าหนามดำต้นนี้น่าจะทันมูซันคิงไหม
ครับ
<laughs> อาจจะนะครับพี่ครับนี่ครับเนี่ยครับหนามดำสังเกตดูนะครับมันแข็งครับอยู่แดดทั้งวันมันไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นอะไรเหมือนพันธุ์อื่นครับสังเกตดูนี่ครับระบบราก ปลูกน้ำก็เหมือนกันครับหัวก็ให้พอๆกัน
เดียวกันแบบเดียวกันครับ
ใช่ครับ เห็นหลายๆต้นนี่ต้นนี้ยิ่งโตอีกครับนี่
ที่ ที่เห็นหลายต้นนี่คือจริงๆอีกสองต้นที่อันเก่าคือจะเอาทิ้งนะครับ
ครับ เนี่ยครับหลายต้นเจ้าของมีก็เห็นมันไม่โตนะครับก็เอามาแซมๆไว้มันก็กลับไม่ตายใช่ไหมพี่
ใช่
อ่ามันก็ไม่ตายทีนี้ก็ตัดสินใจไม่ถูกเลย <laughs> ว้าวุ่นเลย นี่นะครับอันนี้ก็อายุประมาณเท่าไหร่พี่
เราเป็นปีครับ
หนึ่งปีครับพี่ มูซันคิงนะครับ อันนี้หนามดำใช่ไหมครับพี่นี่ครับ
เป็นราก
หนามดำที่ผมทำที่สวนนะครับเสริมรากคุณเขาซื้อมาสองร้อยต้นสามเดือนใช่ไหมพี่ ครับ โตเท่ากับที่บ้านผมที่ปลูกรอบสระน้ำให้ดูเลยนะครับ แบบเดียวกันเดะเลยครับ ผมไม่ได้หมายความว่ามูซันคิงมันไม่โตโตไม่ดีนะครับแต่ว่าต้นพันธุ์ที่เอามาเนี่ยครับคือมัน รากมันอาจจะขดนะครับเพราะว่า อ่ามันเป็นถุงหลอดนะครับระยะที่เราเอามามันอาจจะ เกินกำหนดปลูกครับ แต่ว่าแต่งแล้วก็งามนะครับอันเนี้ยแต่ทีนี้ตอนเนี้ย
มันหลายต้นแล้ว
ครับหลายต้นผมว่าตัดสินใจไม่ถูกอ่ะยังไงหนามดำผมต้องอยู่นะครับเนี่ย <laughs> ไม่ได้ตัดหนามดำทิ้ง นี่ครับทางนี้ก็มีอันนี้ยาวลิ้นจี่ไหมครับพี่
ไม่ไม่แน่ใจครับว่าพันธุ์นี้เขาซื้อมาค่อนข้างเยอะเลย
เดี๋ยวผมขอ ขอดูหน่อย โอ้ไม่ใช่อันนี้ก็มูซันคิง ครับ นี่ครับอันนี้ก็หนามดำนะครับ ท่านใดที่เคยซื้อหนามดำผมไปปลูกนะครับมีไงก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ารุ่นนี้ของผมเป็นยังไงบ้างนะครับ โตไหมครับ ไม้เข้าเดือนที่สามครับ มูซันคิงผมออกเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าเก็บแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงดีนะครับมันออกมันๆนะครับหวานไม่แหลม พอดีไม่สามารถเอาไว้จน
แก่
แก่จัดได้เนื่องจากขโมยชุมมาก ครับ อันนี้เป็นพวงมณีนะครับ คู่กับน้ำดำ อันนี้มูซันคิงสามต้นนะครับ ต้นเล็กนะดูอายุไม่ยืนแล้วผมมอง น่าจะถูกคัดออกนะครับ
ต้นนี้ก็คิดว่าอีกสักสองเดือนน่าจะใหญ่ขึ้นกว่านี้เยอะครับจากใบชุดนี้
ใช่ใช่ อีกชุดหนึ่งอะพึบเลย หนาเลยพี่
ก็อันนี้ก็คือแปลงนี้ก็ตัดตัดแบบ ก็ถือว่าว่าโหดกว่าแปลงอื่นเนาะ แต่ก็ถ้าถ้าเทียบคนอื่นนะก็ยังยัง ธรรมดาอยู่
ครับผม
แต่ถ้านี่ทางนี้คือยังยังยังรัก
ตรงนี้พี่มองดูว่ามันตื้อๆเหมือนผมว่าไหม
รักกิ่งรักใบอยู่ ใช่ครับอันนี้ผมเพิ่งมามาเทส
ใช่พี่คิดว่า คิดว่าก่อนหน้านั้นมันคง เลี้ยงแค่เหมือนกับไม่ให้ตาย
อืม
แต่ก็ไม่โตอาหารไม่พอ
ใช่ครับ ใช่
ครับ โดยประมาณจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับว่า โต เลี้ยงพอรอดนะครับ เหมือนกับให้อาหารให้น้ำยังไม่ถูกต้องคือ ให้แค่พอรอดตายอาจจะให้ยี่สิบนาที ให้ทุกวันหรือวันเว้นวันเงี้ย
เดิมเดิมทีเราเป็นหัวหัวงูเห่า
อ๋อครับ
แล้วทีเนี้ยปัญหาของที่นี่คือ อ่าพอหัวงูเห่านะครับความ มันซึมอ่ะมันดูเปียกเยอะจริงแต่ว่ามันไม่ซึม
ครับ อ๋อครับผม
มันแค่เปียกผิวๆแล้วก็ไหลออกไป
อ่าครับ
เราเลยเปลี่ยนเป็นหัวทีนี้
อ่าครับผม
ซึ่งดูข้างนอกดูแห้งๆมากเลยแต่ข้างในอ่ะมันเปียกอยู่
หัวงูเห่าเมื่อก่อนให้อยู่กี่นาทีครับ
สิบห้านาที
สิบห้าแล้วหัวมินินี่ให้สี่สิบ
สี่สิบ
ครับผม ท่านลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ว่าดินท่านเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าดินท่านเป็นแบบนี้นะครับ
แล้ว
สามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นหัวมินิเพิ่มเวลาได้เลยนะครับ
หัวหัวงูเห่าเนี่ยเปิดต้องเปิดสี่วาล์ว
ครับ
แต่ทีนี้เปิดครั้งเดียว
ครับ
ครับ ทั้งแปลง
ครับ ถ้าเป็นหัวงูเห่านะครับ ที่นี่พี่เขาบอกว่าระบบน้ำของเขาหัวงูเห่าจะกินน้ำเยอะ ในหนึ่งแปลงพันต้นจะเปิดสี่ครั้งเสร็จ แต่พอเปลี่ยนเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ให้น้ำครั้งเดียว จบเลยครับผม นี่นะครับ อันนี้พี่เอามาปลูกทำอะไรครับ เม็ดนี้
ทีนี้ปลูกเสริมครับเตรียมไว้เสริมได้
มันไม่ห่างไปเหรอครับ
แต่ว่าคนงานคนงานปลูกผิด
<laughs> ครับ ถ้าเสริมรากนะครับ ปลูกห่างประมาณแปดสิบเซนค่อนข้างจะห่างไปนะครับผม
จริงๆจะห่างจากต้นนั้น ใช่
เพราะว่าต้องรอเวลาในการเสริมอีกเป็นปี
จริงเออ ถ้าถ้าเสริมรากจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ครับที่ที่ระยะทำไว้
อ่าใช่ครับ อันนี้ก็โตดีนะครับ
ตรงนี้ ที่เตรียมไว้ มาปลูกเสริมแล้ว
อืมครับนี่นะครับ ท่านใดจะปลูกต้นตอทุเรียนไว้เสริมรากนะครับ ควรปลูกห่างระยะ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ ประมาณนี้ ให้มันแมทกับต้นที่เราจะเสริมนะครับ บางทีเอาต้นเล็กไปปลูกไว้แล้วรีบเสริมประโยชน์น้อย หรือไม่เกิดประโยชน์นะครับลำต้นต้องรอให้ไล่ไล่กันก่อนถึงจะเหมาะ กับการเสริมนะครับ หรือถ้าไม่ไล่ไล่กันก็ควรจะดูว่ามันสามารถไปช่วย ในการเสริมได้ครับ ถึงจะเสริมนะครับ ไม่งั้นก็ต้องปลูกรอเวลาไปก่อนนะครับผม ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับพันธุ์ทุเรียนนะครับ หนามดำมูซันคิง หัวการให้น้ำ การแต่งกิ่ง เมื่อกี้เราพูดเรื่องยาหรือยังครับพี่
ไม่มีอยู่ครับ
มีนะครับ ยาหลักๆของพี่ที่ให้อันนี้ต้องเลือกไหมพี่ว่าวันนั้นต้องให้ยาเพี้ยไฟวันนี้ต้องเป็น
ก็เป็น
เพี้ยไก่แจ้หรือว่ายามันครอบคลุมได้หมดครับ
อืม ชุดนี้เรา เราดูตามอาการเป็นหลักครับ คือของเรานี่เท่าที่เจอมาเพี้ยไก่แจ้เนี่ยไม่ค่อยเจอเนาะเพี้ยไฟอะไรใดก็ยังไม่ค่อยเจอเราเลยใช้ตัวกลางคุมไปก่อน
อืมครับ ครับแต่จากสังเกตดูนะครับ มาลองดูต้นนี้ก็ได้ ไม่มี ไม่มีแมลงหรือ ศัตรูพืชใดๆนะครับ ที่กินให้เห็นว่าเป็นไปทางใดทางหนึ่ง ก่อนนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่กลางๆ ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ ครับ ถือว่าเนียนเนียนกริบ ครับ แต่ว่าต้องเข้าใจครับ อันนี้มันเป็น หน้าหนาวนะพี่เนาะหน้าหนาวผสมหน้าแล้งครับ
ครับ
ครับได้
มัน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 ตกแล้วมันนอนแล้ว
ครับผม
เลย
คิดว่าจากสามเดือนจากนี้ไปน่าจะดีกว่านี้นะครับ
จะสูงขึ้นกว่านี้เยอะ
ครับจะสูงจะสวยขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสวนกวินนะครับ กวินอินทผลัมสวนกวินทุเรียนนะครับ อยู่ที่อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมลืมบ้านอีกแล้วพี่บ้านอะไรนะครับ
บ้านโคกหน้ากลอง
อำตำบล
สุขไพบูลย์
ครับตำบลสุขไพบูลย์นะครับ บ้านโคกหน้ากองนะครับ ท่านใดที่ คิดว่าจะปลูกทุเรียนนะครับ มาก็มาดู มาศึกษาได้นะครับ แต่ว่าน่าจะต้องเป็นประมาณเดือนเก็บลูกทุเรียนนะครับ ที่นี่ ถึงจะพร้อมนะครับ หรือถ้าผ่านไปผ่านมามันจำเป็นอยากจะแวะชมก่อนก็ลองมาติดต่อเจ้าของดูนะครับ ผม คลิปนี้ก็ขอจบ คำแนะนำ สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนสิ่งใดถ้าผมพูดผิดถูกไปหรือ ถ่ายสลับไปสลับมาก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามือใหม่จริงๆครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ